สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมช่างนัท NRP ก็ จะมารีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูในเรื่องของปัญหาหลอดตัวดันโซ่เสียนะครับหลอดตัวดันโซ่เสียมันเป็นหน้าตาแบบไหนมันเป็นอาการยังไง ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวใส่หลอดตัวดันโซ่ไปหน่อย อันนี้นะครับเป็นหลอดตัวดันโซ่นะครับที่เสียนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ ลองใส่ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าอาการมันเป็นแบบไหน ใช่ใส่หลอดตัวดันโซ่ตัวนี้เข้าไป อันนี้ ให้น้ำมันดู นะครับก็คือในระบบการทำงานของตัวดันโซ่ราวลิ้นเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆระบบก็คือระบบไฮดรอลิกนั่นแหละไม่คล้ายหรอกมันเป็น ต้องใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ นะครับเป็นตัวทำแรงดัน นะครับในหลอดตัวดันโซ่ นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยปกติเนี่ยนะครับยิ่งเราใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปเนี่ยพอน้ำมันเครื่องมันเต็มหลอดตัวดันโซ่เนี่ยมันก็จะ ตึงแข็ง นะครับแต่ไม่ถึงกับแข็งจนตายตัวนะครับตอนนี้ เราใส่น้ำมันเข้าไปแล้ว นะครับเราจะสังเกตถ้าในมุมกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยจะมีการซึมออกตาม ที่รูนะครับคือมันพุ่งออก นะครับมันดันออกแล้วมันเก็บน้ำมันเครื่องไม่อยู่ นะครับมันเลยมีอาการนี่แหละอย่างที่เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนหลอดใหม่กันเลย หลอดตัวดันโซ่นะครับก็ คือถ้าพูดถึงว่าเน้นย้ำในเรื่องของ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยเราเบิกใหม่มันจะโอเคที่สุดนะครับเบิกของแท้นะครับเพราะว่าอะไหล่พวกนี้ราคาไม่แพงหรอกแต่ มันจะละเอียดกว่าดีกว่านะครับในเรื่องของถ้าเป็นงานแท้เนี่ยของแท้นะครับในเรื่องของอุปกรณ์ตรงนี้นะ โอเค เราก็ทำการไล่น้ำมันนะครับเข้าไปในหลอดตัวดันโซ่ก่อน เปิดไอ้ตัวนี้หน่อย ได้
เริ่มแข็ง
เริ่มแข็ง
แข็งแล้ว
โอเคครับนี่แหละครับก็ ระยะของตัวดันโซ่เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย อ่ะลองกระดิกหน่อย เห็นนะครับคือ อย่างเงี้ยคือ <coughs> น้ำมันเนี่ยเข้าไปในหลอดตัวดันโซ่แล้วนะครับ ก็คือจริงๆแล้วนะครับเราจะไล่ตรงน็อตตรงนี้ก็ได้นะครับน็อตเบอร์10ตรงนี้นะครับ ก็น็อตเบอร์10ตรงนี้จะเป็นตัวไล่น้ำมันนะครับเข้าไปในกระบอกตัวดันโซ่นะครับ เวลาเราประกอบเครื่องยนต์แล้วเนี่ยนะครับ เราประกอบเครื่องยนต์ไปนะครับเราก็ต้องควรที่จะไล่ตรงนี้นะครับแต่ทีเนี้ย ถ้าเรายังไม่ทันได้ประกอบแบบนี้นะครับเราก็สามารถ ทำแบบนี้ได้เลย นะครับมันจะง่ายกว่าแล้วก็ไวกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราประกอบเครื่องยนต์เสร็จมาไล่น็อตตัวนี้ มันอาจจะต้อง ใช้เวลาแล้วก็อาจจะเกิดความสึกหรอให้กับเครื่องยนต์แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียหรอกนะครับ ก็แทบจะไม่มีผลเสียหรอกอันนั้นเพราะว่าเวลาเราไล่จริงๆเนี่ยเครื่องยนต์มันทำงานเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ โอเคละ นะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ เคยเจอ ปัญหาตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้เรายังเจอเรามาเจอคลิปนี้เรามาเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ก็เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับน้องๆหลายๆท่านที่อาจจะ สังเกตกันเอาเองได้นะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ FC ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
Il m'a dit t'es où, c'est moi chantier. Là, je m'en bats les reins, je suis dans la route. Il avait mis dauphine, je crois qu'il a cassé.